สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Airi offlane นะครับ สอนการยืนเลนยังไงให้ชนะฝั่งตรงข้ามให้ได้ง่ายที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงนะครับ วันนี้ผมจะมีอะไรแนะนำดีๆให้คนดูนะครับ Golden Termgame เติมเกม ROV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมมา ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ในการเติมเกมเท่านั้น และยังมีแพ็คให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ แพ็คที่สามารถเติมได้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ ยังไงก็ฝากร้าน Golden Termgame ด้วยนะครับ เรามาส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับผมออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ ชิ้นที่ สอง ผมออกเป็น Ferret Tooth นะครับ เพิ่มพลังโจมตี ชิ้นที่ สาม ผมออกเป็น Oni Arm นะครับ เพิ่มความเร็วโจมตีลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สี่ ผมออกเป็นดาบวีกนะ ส่วนชิ้นที่ ห้า ผมออกเป็นตัดเลือดนะครับ และชิ้นสุดท้ายนะครับผมออกเป็นตายเกิดนะครับ โอเคครับ ไปดูส่วนต่อไปกันได้เลยนะครับส่วนต่อไปเป็นพลังแฝงนะครับ พลังแฝงที่ใช้ก็เป็นพลังแฝง boost เงินนะครับ ส่วน rune ที่ใช้นะครับเป็นซอส สิบ เม็ดนะครับ Assassinate สิบ เม็ด แล้วก็ Dragon Claw อีก สิบ เม็ดนะครับ ส่วน spell เกมนี้ผมก็ใช้เป็น Flicker นะครับ โอเคครับ จะเป็นยังไงเราไปดูการเล่น Airi offlane กันในเกมกันได้เลยนะครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ พอเราเริ่มเกมมาเราก็ไปเลนที่เราอยู่นะครับ หรือว่าไปเลนที่เป็นเลน offlane นั่นเองนะครับ เวลาเราเล่นไอรีนะครับ เราก็พยายามตีธรรมดานะครับ เพื่อเก็บ stack skill นะครับ หรือว่าหาจังหวะการเล่นนะครับ เพราะว่าไอรีก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ late game ก็โหดมากเลยนะครับ แต่ถ้าเรากดต้นเกมได้นะครับ ไอรีก็จะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งในเกมเลยนะครับช่วงนี้ก็ปา skill หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ตีธรรมดาเพื่อเก็บ stack นะครับ เวลาเรามี stack นะครับ เราจะสามารถดูดเลือดได้นะครับ หรือว่าเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ส่วนเวลาเราเคลียร์ creep นะครับ เราก็ควรเคลียร์ creep โดยการปา skill หนึ่งก่อนนะ หาจังหวะการเล่นนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามจะมาทำร้ายเราหรือว่าจะมาตอดเลือดเรานะครับ เราก็พยายามหาจังหวะในการเก็บ stack แล้วก็ตีฝั่งตรงข้ามนะ ส่วน stack ของไอรินะครับจะเป็นการดูดเลือดแล้วก็เจาะเกราะนั่นเองนะครับ ช็อตนี้ลิกเตอร์ไม่ได้อัพ skill หนึ่งนะครับ ก็โดนเราตอดเลือดหรือว่าหาจังหวะการเล่นไปนั่นเองนะครับ พอเราสามารถกดดันเลนฝั่งตรงข้ามได้นะ เราก็จะมีพื้นที่ในการฟาร์มมากขึ้นนะ ส่วนเวลาเราเติมนะครับ เราก็จะมีโอกาสในการเติมก่อนฝั่งตรงข้ามมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ หัวใจหลักๆสำคัญในการเล่น offlane นะครับ เราก็ควรหาจังหวะการกดดันฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็หาเงินให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ช็อตนี้เราพยายามเคลียร์ creep ก่อนนะครับ พอลิกเตอร์งัดเราเข้ามานะครับ เราก็พยายามเก็บ stack โดยการตีธรรมดาตีลมก่อนก็ได้นะครับ พยายามตี stack เพื่อดูดเลือดนั่นเองนะครับ ไอรีก็จะเป็นตัวละครที่ดูดเลือดแรงนะ หาจังหวะการเล่นก็เล่นได้ง่ายนะครับ แต่หัวใจหลักๆสำคัญของการเล่นไอรีนะครับ เราพยายามหาจังหวะการตี stack ตีลมไปนะครับ เพื่อหาจังหวะการเข้าให้ได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ควรทำให้ตัวละครเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ หรือว่าดึงประสิทธิภาพของตัวละครให้ได้มากที่สุดนะครับ การเล่นไอรีก็จะเป็นการเล่นแบบนี้นะครับ พอเราเลเวลสี่เสร็จแล้วนะครับ เราไปเติมเลนกลางนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราบวกอยู่ตรงกลางนะครับ การที่เราเข้า fight นะครับ เราพยายามหาจังหวะการเก็บ stack ก่อนที่จะเข้านะครับ จะทำให้เราสามารถดึงประสิทธิภาพของตัวละครมากขึ้นนะครับช็อตนี้ก็ได้ mage มาหนึ่ง kill นะครับ แล้วก็ตีธรรมดาหรือว่าใช้ passive ของ skill สองตีไปนะครับ เกือบได้ carry มาอีกหนึ่งตัวนะ ส่วนวิธีการเล่น Airi ของผมนะครับก็จะเป็นแนวทางในการเล่นนะครับคนดูก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะผิดถูกอะไรก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับพอเราเคลียร์กลางเสร็จแล้วนะครับเราก็มาหาจังหวะการฟาร์มไปก่อนนะเพราะว่าถ้าตัวเรามีตังค์มากขึ้นนะตัวเราก็จะมีประสิทธิภาพในการ burst damage มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้เราลงไปเคลียร์ล่างนั่นเองนะครับพอเวลาเราเดินนะครับเราก็พยายามเก็บ stack ด้วยนะครับเผื่อลิกเตอร์จะมางัดเรานะเราก็จะมีสิทธิ์สวนลิกเตอร์นั่นเองนะครับตอนนี้ลิกเตอร์หายนะเราก็พยายามหาจังหวะการเล่นนะครับลิกเตอร์กำลังตีมังกรเล็กนะครับเราก็กด skill หนึ่งลัดได้แล้วก็ลัดได้เลยนะครับส่วนเวลาเรา trade กันนะครับเราพยายามมี stack ก่อนนะครับค่อย trade กับฝั่งตรงข้ามนะเพราะว่าเรามี stack เราจะดูดเลือดแล้วก็เจาะเกราะนะครับจะเป็นการ trade ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับถ้าเรากดดันฝั่งตรงข้ามได้นะฝั่งตรงข้ามก็จะมีเลือดน้อยนะครับหาจังหวะการเล่นกับเราได้ยากนะเราก็จะมีสิทธิ์เดินก่อนนะครับหรือว่าเอา object ก่อนได้นั่นเองนะครับตอนนี้เราเรียกเพื่อนมาตี object นะครับผมก็เปิดไปกับ mage เลยนะครับรอป่าเรามาตีนะครับพอลิกเตอร์เข้ามาโซนนะครับเราก็พยายามไล่ลิกเตอร์นะครับโดยการใช้ passive ไล่ไปนะครับเราก็จะสามารถดูดเลือดได้นะครับเจาะเกราะได้นั่นเองนะครับส่วนในกรณีที่เราโดนกดเลนนะครับเราก็พยายามหาจังหวะการเคลียร์ creep หรือว่าหาตังค์ให้ได้มากที่สุดนะพยายาม save จังหวะตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีตังค์นะครับตัวเราก็จะอ่อนมากนะครับดังนั้นนะครับเราก็พยายามหาจังหวะการเล่นโดยการเคลียร์ creep นะครับหรือว่า creep ป่าพยายาม track wave ให้เยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าเรา track wave เยอะๆเราก็จะมีเงินมากขึ้นแล้วก็สามารถสู้กับฝั่งตรงข้ามได้นะครับเพราะว่า Airi ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัว late game นะเมื่อเรามีตัง late game นะครับเราก็จะหาจังหวะการเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้เราโดนลุมนะครับเราก็พยายามปา skill หนึ่งเพื่อเก็บ stack skill สองนะครับแล้วก็กด ulti แล้วก็สวนได้เลยนะครับพอเวลาเราสวนนะครับเราพยายามใช้ skill สองเพื่อมี stack แล้วก็กดตีนะครับจะทำให้เราสามารถไหลได้เรื่อยๆนะดูดเลือดแบบเลือดไม่ลดเลยนะครับการเล่นในลีก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากคนดูกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่อยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พยายามใช้ skill สอง ตีดูดเลือดฝั่งตรงข้ามไปนะครับ โดยการเก็บ stack แล้วก็ดูดเลือดนั่นเองนะครับ ส่วนเวลาเราเล่น offlane นะครับ เราก็ควรดู minimap ด้วยนะครับว่าเราควรไปเติมหรือเปล่านะ ควรดันเลนหรือว่าควรเล่นอะไรนะครับ ดังนั้นนะเวลาเล่น offlane เราก็ควรหาจังหวะการเล่นให้ safe ที่สุดนะครับ โดยการหาจังหวะการเล่นให้เพื่อนนะครับ ดัน wave กดดันเลนฝั่งตรงข้ามนะ อย่างเช่น play เมื่อกี้นะครับ ป่าฝั่งตรงข้ามเข้ามากดดันเลนฝั่งเรานะ แต่เราสามารถสวนกลับไปได้นะ จะทำให้ฝั่งเราเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่ใครจะมาเล่น offlane นะครับ เราก็ควรยืนเลนแข็งๆนะ จะทำให้ฝั่งเราเล่นได้ง่ายนะ การหาจังหวะการเล่นของเพื่อนก็จะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ช็อตนี้ก็กด ulti สวนลิกเตอร์ไปนะครับปา skill หนึ่ง flicker ไปหนึ่งทีนะครับ พอ Airi มีเงินนะครับ หรือว่ามีเงินมากกว่าฝั่งตรงข้ามนะ การที่จะฆ่า Airi ได้นะครับ ต้องลุมเท่านั้นนะ เพราะว่า หนึ่ง หนึ่ง นี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ ส่วนคนดูคิดเห็นกับตัวละครนี้ยังไงนะครับ ฝากคนดูคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ Airi เป็นตัวละครที่ เก่งระดับหนึ่งนะ การหาจังหวะการเล่นก็เล่นได้ง่ายนะครับ ส่วน skill ก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะ ถ้าหมั่นฝึกฝนนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เล่นได้ง่ายนะ แล้วก็จ่าย damage ได้มากนะครับ แต่หลักๆนะครับ Airi เป็นตัวละครกลางเกมถึง late game นะ พอเวลากลางเกมถึง late game Airi ก็จะมีของนะครับ แล้วก็สามารถหาจังหวะการเล่นกับฝั่งตรงข้ามได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ แต่ในเกมนี้ผมสามารถกดดันเลนฝั่งตรงข้ามได้นะ แล้วก็หาตังค์ได้เก่งนะครับ ก็เลยสามารถกดดันเลนฝั่งตรงข้ามได้ สามารถ solo queue ได้ทำอะไรได้ในต้นเกมนั่นเองนะครับจนนี้เราก็หาจังหวะการตีป้อมได้เราก็ตีป้อมนะครับ เพราะว่าเมื่อเราได้ป้อมเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะ เพื่อนเราก็เล่นตรงกลางกับข้างบนอยู่นะ เราก็พยายามหาจังหวะการเล่นนะครับ ช็อตนี้จะเอป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็พยายามเก็บ stack นะครับ โดยการตีธรรมดาตีลมไปก่อนนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามเข้ามาก็สามารถ burst damage ได้เลยนะครับช็อตนี้ไปเติมเลนกลางนะ พยายามหาจังหวะการเก็บ stack แล้วก็ค่อยเข้านะครับช็อตนี้ผมก็ใส่สุดนะครับ มีอะไรใส่หมดเลยนะครับ พอเวลาเราหนีนะครับ เราก็มีแข็งกดแข็งนะครับ พยายามใช้ skill หนึ่งให้โดนคนนะ แล้วก็กระโดดออกมานะ จะทำให้เราสามารถหนีได้ง่ายนะ ช็อตเมื่อกี้เพื่อนเราก็รับทันด้วยนะครับ ถือว่าเล่นได้ดีมากนะครับ เพื่อนเราตีกลางอยู่นะครับ เราก็พยายามใช้ skill หนึ่งในการโซนนะ พอเวลาเราโซนนะครับ เราก็หาจังหวะการเล่นโดยการเก็บ stack ก่อนนะ ถ้าเรามี stack เราก็สามารถดูดเลือดกับฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ส่วนเวลาเราจะกลับเลนไปเคลียร์ creep นะครับ เราควรดู minimap นะครับว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนบ้างนะ เราควรกลับไปเคลียร์หรือเปล่านะ ถ้าเราไม่ระวังตัวเองนะครับ เราก็อาจจะมีสิทธิ์ตายได้นะฮะดังนั้นนะครับเราควรหาจังหวะการเล่นหรือว่าควรเล่นให้ play safe ที่สุดนั่นเองนะครับ การเล่น offlane ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่ play safe นะครับเราก็อาจจะโดน shutdown ได้นะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเงินมาสู้กับเรานะครับผมช็อตนี้ก็พยายามหาจังหวะการเคลียร์ creep หรือว่าหาเงินไปก่อนนะ เมื่อเรามี ulti นะครับเราก็ไม่ต้องกลัวตายนะครับ มี flicker ด้วยนะ เราอาจจะหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราโดนรุมเมื่อไหร่นะครับ เราก็หาจังหวะการหนีได้เลยนะครับ แต่ในบางกรณีก็สามารถสวนได้นะ เพราะว่าตัวละครเราเป็นตัวดูดเลือดแรงนะครับ แล้วก็หาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะ แล้วเราก็ตีป้อมล่างนะครับช็อตนี้เพื่อนเราเล่นเลนบนอยู่นะครับ เราได้บนกับเลนล่างมานะ เราจะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะ การขึ้นบ้าน การ object ก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับ ส่วนเวลาเราเกมนำนะครับ เราก็ควรพยายาม play safe ตัวเองนะ ถ้าเราโดน shutdown เราก็จะเสีย shutdown แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะมีเงินมาส่วนเรานะครับ ดังนั้นนะครับเราควรหาจังหวะการเล่นให้ play safe ที่สุดนะ ถ้าไม่เป๊ะก็ไม่ควรเข้านะครับ จะเป็นการย้ำให้ศัตรูมีเงินแล้วก็สามารถเล่นกับเราได้ง่ายนะครับช็อตนี้ก็โดนลิงลัดไปหนึ่งทีนะ แล้วเราก็เคลียร์ creep นะ หรือว่าหาจังหวะการไปตี object กับเพื่อนก็ได้นะครับ ส่วนข้อดีของการดัน wave สูงนะครับ เราก็สามารถไปเติมฝั่งตรงข้ามได้ง่ายนะ การที่เราดัน wave ไว้นะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมาเคลียร์ wave ที่เราดันไว้นะครับ เราอาจจะมีสิทธิ์ไปทำ wave หรือว่าไปทำเลนอื่นได้ง่ายนะครับช็อตนี้ก็บวกกับลิกเตอร์ไปนะครับลิกเตอร์ก็โดนผม solo queue ไปหนึ่งทีนะครับ พอช็อตนี้เราโดนรุมนะครับ เราก็พยายามเก็บ stack ก่อนนะครับ หาจังหวะการเล่นโดยการเก็บ stack ลมนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามเข้ามาใกล้ๆเรานะครับ เราก็อาจจะ flicker เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับช็อตนี้ก็ได้ carry ฝั่งตรงข้ามมานะ แล้วป่ากับ carry ฝั่งเราก็มาเติมเรานะครับ เราอาจจะมีสิทธิ์ฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้เพื่อนเราไล่ฝั่งตรงข้ามไปนะครับ เป็นการปิดงานที่สวยงามมากเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนเปิดนะครับช็อตเมื่อกี้ แล้วเราก็หาจังหวะการเล่นโดยการเคลียร์กลางนะครับ พอ creep กลางเข้าเราก็ตีป้อมกลางได้เลยนะครับ พอเราตีป้อมกลางได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะไม่มีพื้นที่ในการเล่นนะครับ หรือว่าพื้นที่ในการเล่นของฝั่งตรงข้ามก็น้อยลงนะครับ map ฝั่งตรงข้ามก็มืดนะครับ จะทำให้ฝั่งตรงข้ามหลอนๆนะ หรือว่าหาจังหวะการเล่นได้ยากนะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้าม play safe หรือว่าหาจังหวะการเล่นเคลียร์ creep ในป้อมนะครับ เราก็พยายามหาจังหวะการตีเอา object ก่อนนะ การที่เราได้ object เราก็จะขึ้นบ้านได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ช็อตนี้มาลอดก็ดักให้เรานะ หรือว่ายืนโซนให้เรานะครับ เราก็มีหน้าที่เคลียร์ creep ตีป้อมไปนะครับ แล้วป่าฝั่งตรงข้ามก็โหนมานะครับ น่าจะโหนติด roam ฝั่งเรานะครับ roam ฝั่งเราก็มีหน้าที่ที่คอยหาจังหวะการเล่นนะ roam ฝั่งตรงข้ามก็ล้างไปแล้วนะครับ การเล่นของเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับช็อตนี้มาลอดก็ปาดป่าฝั่งตรงข้ามไปนะ เราก็พยายามเก็บ stack roam ก่อนที่จะเข้าไปตีป้อมนะ การตีป้อมของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือมี stack นะครับช็อตนี้ผมก็หาจังหวะการเล่นนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเดินมาเป็นเส้นตรงนะ เราก็อาจจะเล่นได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเมื่อเราปา skill หนึ่งโดนนะ skill สองของเราก็จะมี stack นะครับ การเล่นของเราก็จะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้หาจังหวะการเล่นไปนะครับ โดยการใช้ skill หนึ่งตอดฝั่งตรงข้ามแล้วก็กด skill สองฆ่าเพื่อย้ำ damage นั่นเองนะครับช็อตนี้ก็ได้ double kill นะครับ ได้ลิกเตอร์กับ carry มานะ ถือว่าเป็นการหาจังหวะการเล่นได้ดีนะครับช็อตนี้เพื่อนเราก็ไปค้ำให้อยู่นะ มีเงินก็ทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับ carry เกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ creep เข้าเลนกลางเราก็ตีป้อมกลางได้เลยนะครับพอเวลาเราหาจังหวะการเล่นนะครับเราก็ล้วง carry ก่อนนะ หรือว่าล้วงตัวบางๆก่อนนะ จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นได้ยากกว่าเดิมนั่นเองนะครับตอนนี้ creep กลางเข้าเราก็ตีป้อมได้เลยนะครับ เห็น carry ผมก็สวน carry ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับผม